ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับทางพ่อใหญ่โจบ้านนนครนะครับก็ได้มาที่ วัดแสงเกษมนะครับ ซึ่งก็วันนี้นะครับมีการจัด งานนะครับงานบูรพาจารย์นะครับ ที่วัดแสงเกษมนะครับ เป็นวัน ที่ระลึกถึงนะครับครูบาอาจารย์นะครับเจ้าอดีตเจ้าวาดวัดแสงเกษมนะครับ ซึ่งทาง วัดแสงเกษมนะครับ ก็ได้จัดงานเป็นประจำทุกปีนะครับ ของวันที่สี่กันยานะครับ สองแต่วันนี้ก็จัดวันที่สี่กันยานะครับตรงกับวันอาทิตย์พอดีนะครับ คนก็เยอะนะครับ ซึ่งกิจกรรมก็จะมีการ มีโรงทานจากห้างห้างร้านต่างๆนะครับ เข้ามา ให้บริการเนาะก็มีการจับจ่ายอาหารนะครับ น้ำ ต่างๆนะครับ ให้กับ ผู้ที่มาร่วมงานนะครับ ที่วัดแสงเกษมนะครับ ซึ่งทางพ่อใหญ่โจบ้านนครวันนี้ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศนะครับ ที่บริเวณพิธีนะหน้าวัด แสงเกษมนะครับหลวงหลวงพ่อใหญ่นะครับ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศตรง บริเวณโรงทานนะครับ ก็จะมีห้างร้านต่างๆนะครับ เข้ามามากมายนะครับ และวันนี้นะครับทาง ร้านลุงอิงถุงเงินนะครับร้านเสื้อผ้านะครับ ที่โลตัสเดชอุดมก็ได้มา ทำโรงทานเป็นไอศกรีมร้านลุงหนวดนะครับ ก็มีคนเข้ามานะครับ คนเข้ามาก็เยอะเยอะนะครับ คนเข้ามาเยอะมากนะครับ ก็เลย หมดหมดแล้วนะครับ เพราะว่าตอนแต่เช้าเนี่ย คนเข้ามาแถวยาวเลยนะครับ วันนี้ทาง เสื้อผ้าต้องตาโลตัสเดชอุดมก็มาบริการไอศกรีมนะครับ ก่อนเพื่อนเลย แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีอาหารนะครับ บริการอาหารต่างๆ มากมายนะครับ ก็บรรยากาศก็คนก็เริ่มเยอะพอสมควรนะครับ วันนี้ก็เลยจะเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ บรรยากาศ แถวๆโรง โรงทานเนาะครับ วันนี้ก็เลยเอาบุญมาฝากกันด้วยนะครับ ทุกคนครับ นะครับพอดีพ่อโจมันขอนะครับ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศนะครับ แต่ว่าตรง ร้านเมื่อเช้านี้ก็หมดแล้วครับนี่ร้านนุ้งอิงทุ่งเงินนะครับร้านเสื้อผ้านะครับไอศกรีมหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเข้าแถวยาวแต่เช้านะครับ วันนี้ก็เริ่มเริ่มมีจากคนทางในหมู่บ้านนะครับ ทางห้างร้านต่างๆนะครับ ใน อำเภอเดชเนาะก็มีมาบริการอาหารนะครับนี่ตรงนี้เป็นโรงทานคุณยายอบนะครับผูกจันทร์และลูกหลานนะครับ แล้วก็ วีนัทบัวลานะครับ สันสนีนะครับ บัวงามนะครับ มาบริการอาหารต่างๆนะครับ ซึ่งก็มี คนเข้ามาเข้าแถวคิวยาวยาวเหยียดเลยนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ นี่ตรงไอศกรีมก็หมดแล้วนะครับไอศกรีมนะครับนี่ลุงหนวดไอติมหมดแล้วนะครับร้านอุ้งอิงทุ่งเงินเสื้อผ้าเมื่อเช้านี้แถวยาวเลยนะครับ มาถ่าย วิดีโอนะครับไลฟ์สดพอดี ไม่มีเสียงนะครับ ไม่มีเสียงก็เลย มาถ่ายวิดีโอใหม่อีกทีนึงนะครับนี่ คนก็เริ่มเข้ามาเยอะมากนะครับ บรรยากาศนะครับผม พอดีถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอ <laughs> อ่าพอดีเจอพี่เขานะครับ ก็คนก็มาเยอะๆมากนะครับ ตรงบรรยากาศคนเริ่มเยอะมากนะครับ นี่มีบริการอาหารต่างๆมาก็ไผ่ล่ะ บ่เออ
หออีเด
บ่เดชา
มันอยู่มันตั้งอยู่
มันก็ตั้งอยู่แถวไหนบ่นี่แถวชื่อหยังบ่นี่
เดเดเดเตากินนะ
บ่ แถวนี้เนี่ยทางไหนบ่นี่
ตีออกมาก่อน
เออแถวนี้ละสัน อืมครับก็มีคนมาบริการอาหารต่างๆมากมายนะครับ พระอาจารย์ท่านก็มา ดูความเรียบร้อยเนาะในพิธีนะครับผม
ขายเบิดแล้ว
คนเยอะมากเลยนะครับคนเยอะมากเลย ก็มีร้านต่างๆเข้ามาบริการอาหารนะครับ โรงทานแต่ละหน่วยงานเนาะก็เข้ามาเยอะมากนะครับวันนี้นะครับ ไอศกรีมของร้านเสื้อผ้าต้องตาโลตัสเดชอุดมก็หมดก่อนเพื่อนเลยนะครับเพราะว่า คนมา เริ่มคนเข้ามาเยอะมากนะครับนี่วันนี้ตอนเช้าคนยังไม่เยอะนะครับแต่ตอนนี้คนเยอะนะครับผม นั่นนะครับมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะครับนี่มาจากแจกอาหาร จ่ายแจกนะครับ บางที่ก็หมดแล้วนะครับบางที่ นะครับเพราะว่าคนก็มาเยอะนะครับวันนี้เพราะว่าเป็นงาน ที่วัดวัดแสงนะครับเป็นงานบูรพาจารย์นะครับระลึกถึง หลวงพ่อนะครับผู้ที่เป็นอดีตเจ้าวาดวัดแสงเกษมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพระใหญ่นะครับนี่ครับมาไหว้พระขอพรด้วยนะครับผู้ที่มาร่วมงานนะครับ มาร่วมงานต่างๆก็ได้ทั้งบุญได้ทั้งอิ่มท้องนะครับวันนี้นะครับเป็นวันบูรพาจารย์นะครับ พ่อโจมนขอก็เลยมาถ่ายบรรยากาศนะครับ หน้าบริเวณหน้าวัดพระใหญ่นะครับก็เลยเป็น แต่ละคนก็มาร่วมงานเยอะแยะนะครับแต่ไอศครีมก็หมดแล้วนะครับไอศครีมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น วัดแสงนะครับวัดแสงเกษมวัดพ่อใหญ่นะครับ เป็นหลวงพ่อใหญ่นะครับให้คนมากราบไหว้ขอพรนะครับนี่ ข้างในก็จะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอยู่ข้างในเดี๋ยวมีโอกาสจะขึ้นไปข้างบนถ่าย บรรยากาศนะครับผม โอ้อันนี้เป็นเป็นระฆังระฆังไม้ น่าจะเป็นระฆังนะครับ ระฆังไม้นะครับถ้าคนตีตุ่งตุ่งนะครับน่าจะเป็นไม้ เก่าแก่พอสมควรนะครับ ตรงนี้ก็เป็น เอ่อ ที่ให้ปลานะครับนี่ที่ให้อาหารปลานะครับ ก็จะมีปลาเยอะแยะนะครับ คนก็เริ่มทยอยมานะครับ คนเริ่มทยอยมาตรงนี้เป็นเป็นที่ให้อาหารป่า
เอามาแต่เทพบริจาคเพิ่นร้อยหนึ่ง
โอ้ ก็จะมีคนมาให้อาหารป่าด้วยนะครับเยอะนะมันเนี่ย อากาศดีนะครับอากาศดีเมื่อกี้แดดนะครับเมื่อเช้านี่ตอนนี้ไม่ไม่แดดแล้วนะครับแดดร่มลมตก นี่นะปลานะครับนี่ปลานี่ โน่นโน่น โอ้โหปลาดุกอ้าวปลาดุกจับปลาดุกได้ด้วย
ระวังเด้อ
โอ้จับจับปลาดุกเลยเลย เก่งจังเนาะ
ปลาหน่อยได้นี่
<laughs> เออนี่ครับมีมีปลาปลาปลาน้อยครับปลาน้อย
บ้านเฮานะมันเป็นไง
ครับมันตัวใหญ่ๆก็ยัง เยอะ
โตใหญ่อีหลี
ครับตัวใหญ่ๆอันนี้มันยังตัวเล็กนะครับตัวใหญ่ก็น่าจะมีอยู่กลางน้ำนะครับตรงปลานะครับ อัน ครับตรงบริเวณวัดแสงเกษมวันนี้ก็จัดงานนะครับ นี่ครับคนก็มาเที่ยวมาให้อาหารปลาเนาะกลับมา อ่ามา มารับอาหารนะครับเครื่องดื่มต่างๆนะครับมาบริการผู้ที่มาร่วมงานนะครับ
ไปนอนไปนอนไปนอน
นี่มันอะไรเป็นน้ำเสียน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นหมด
อืมไอศกรีมลงทานนี่นี่แม่ดีนี่เด้ แม่ดีแม่ดี โอ้เดี๋ยวแม่เดชาขายอะไรเนาะ โอ้ส้มตำนะครับนี่ ลงลงทานแม่ดีโต๊ะจีน เลี้ยงนกตลาดสด ถ่ายวิดีโอ <laughs> นี่ก็มาบริหาร
แน่ทางนั้นอีหยังนั่น
โอ้เยอะแยะมากเลยนะครับ อาหารร้าน แม่เดโต๊ะจีนนะครับก็มาบริการนะครับผม ไอศกรีมนะครับอันนี้ก็ไอศกรีมนะครับผม อืมบางคนก็หมดก่อนนะครับหมดก่อนเพื่อน ของเสื้อผ้าตรงตาโลตัสเด็ดดวงก็หมดแล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับคนเยอะนะครับ อืม นี่ครับ ก็มีอาหารเริ่มทยอยมานะครับคนก็เริ่มทยอยมา
อยากเป็นลูกหลานเด้อภาพก็เริ่มเริ่มเด้อพวกเรา
ครับวันนี้ทางพ่อโจบ้านนครนะครับก็เลยมาถ่ายบรรยากาศนะครับ งานบูรพาจารย์วัดแสงเกษมนะครับก็มีคนมาร่วมงานนะครับ คนเยอะนะครับตรงนี้นะครับ ครับวันนี้ทางพ่อโจบ้านนครนะครับก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับวันนี้ขอขอบคุณมากขอเอาบุญมาฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ